Ah,
เล่นน้ำมาตี
coming.
อย่ากระโดดนะ แน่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 โอ้มันไม่ได้เล่นน้ำ
เดินทางมาถึงเกือบจะ EP สุดท้ายแล้วจ้าที่อยู่ประเทศไทยแต่ก็ยังไม่ท้ายสุดนะคะ เวลา1เดือนเนี่ยมันช่างผ่านไปเร็วจริงๆเนาะตั้งแต่เดินทางมาถึงไทยเนี่ยก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้เยอะมาก เก็บทุกรายละเอียดเก็บทุกเรื่องราวเก็บไม่กระทั่งเรื่องเล่าของหมาด้วยค่ะ วันนี้เราก็มาที่สวนกันตั้งใจที่จะมาหาน้ำว้าโดยตรงเลยละเนี่ย รู้ว่าเขาคงจะคิดถึงเจ้าของมาก แล้วก็คงจะคิดว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกนะ แต่ว่าขาไปโดนอะไรมาเนาะเป็นแผลเวอะเลยเอาเช็ดทำความสะอาดซะหน่อย วันนี้จะพาขึ้นรถจะพาไปซื้อของด้วย น้ำว้าแค่เห็นรถมาจอดเนี่ยก็ดีใจร้าย แล้วก็จำได้ด้วยนะว่ารถใคร ช่วงแรกๆที่กลับมาบ้านก็มาหาน้ำว้าที่นานี่แหละ แล้วก็เปิดประตูรถดีใจร้ายกระโดดขึ้นนั่งตักแล้วก็ไปนั่งอีกฝั่งนึงเลยจ้ะฟ้าวคักย่านแต่บ่ได้ขึ้นรถ ตั้งแต่เลี้ยงหมามาเนี่ยน้ำว้าเนี่ยเป็นหมาที่ได้ขึ้นรถคันนี้บ่อยที่สุด เพราะว่าเขาเนี่ยป่วยบ่อยมาก พาขึ้นรถคันนี้เป็น 10-20 รอบ เห็นรถคันนี้จนเขารู้เลยว่าเขาต้องทำยังไง สังเกตดูดีๆน้ำว้าจะมีตาแค่ข้างเดียวนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไร ใครอยากรู้ก็ย้อนลงไปคลิปล่างๆนู้นนะคะ เคยแชร์เรื่องราวไว้แล้วค่ะ แล้วก็เป็นหมาที่น่าสงสารจริงๆน้ำว้าเขาเป็นหมาฉลาดนะ ถ้าได้มีเวลาสอนเขาเนี่ยเขาคงจะรู้มากกว่านี้ วันนี้พาขี่รถนั่งเล่นชมวิวไปกลับก็ประมาณ 50 กว่ากิโลรู้เลยว่าเขามีความสุขมาก ใกล้จะกลับแล้วค่ะ ก็เลยชวนญาติพี่น้องมากินอะไรอร่อยๆด้วยกัน ความตั้งใจสูงสุดก็คืออยากจะพาทุกคนไปกินที่ร้านนี่แหละ แต่ว่าเวลามันไม่ตรงกัน กลับมาไทยรอบนี้พี่น้องหลายๆ คนก็ได้งัดภาษาอังกฤษที่เคยได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่เด็กออกมาใช้ หลายๆ คนก็บอกว่าจักเป็นจังใดเว้าภาษาอังกฤษกับฝรั่งจนปวดแขน เวลาพูดด้วยกันอ่ะมือมันก็ต้องไปด้วยออกรสออกชาติอธิบายให้ฝรั่งพยายามให้เขาเข้าใจ เขาก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะ แต่เขาก็พยายามฟังก็หัวเราะสนุกสนานกันไป รอบหน้าเจ้าต้องฝึกภาษาไทยแล้วล่ะอ้ายคอยละเมื่อยนำคอยละขี้คร้านแปลให้ฟัง ไม่ใช่อะไรนะ เราก็อยากให้เขาสนุกสนาน enjoy เวลามาประเทศไทยคุยกับใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีเราไปนั่งอยู่ข้างๆเนาะจะให้ญาติพี่น้องไปฝึกภาษาอังกฤษ มันก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วเนาะแต่ละคนก็แก่แล้วแล้วภาษาอังกฤษมันก็บ่แม่นง่ายๆด้วยจ้ะขนาดเรานั่งเรียนมาตั้งแต่ประถมนั่งเรียนมาเป็น10 ปียังพูดไม่ค่อยได้เลย และตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเราถอยหลังลงคลองแล้วจ้ามันไม่ค่อยได้ใช้จริงๆจะพูดภาษาอังกฤษทีก็ต้องนึกคำคำนี้มันเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเยอรมัน สุดท้ายก็พูดภาษาอังกฤษและเยอรมันปนกันจ้ะมาอยู่บ้านพ่อแม่ก็กลัวพี่ทอม พี่ทอมก็กลัวพ่อแม่ กลัวคุยกันไม่รู้เรื่อง อยู่กันคนละมุมต่างคนต่างอยู่สรุปก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลยค่ะ ที่จริงอ่ะพี่ทอมเขาก็อยากจะคุยกับคนอื่นให้มากขึ้นนะคะ ติดตรงที่เขาพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ เขาเนี่ยเป็นคนที่ friendly นะ แล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยที่พี่ทอมเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่าย ตอนที่พามาอยู่บ้านเนี่ยก็พาเข้าไปทุกที่เลยนะ พาไปไร่ไปสวน เห็นสภาพการเป็นอยู่ของเราทุกอย่าง เขาก็ไม่เคยบ่นเลยนะว่าเป็นยังไง ไม่เคยทำท่าทีรังเกียจหรือว่ารับไม่ได้ ก็มีเพื่อนบ้านมาถามว่าได้ยินว่าฝรั่งกลับมาอยู่บ้าน แล้วเขาไม่ไปนอนโรงแรมเหรอ เขาอยู่ที่บ้านได้เหรอ เพราะว่าที่บ้านไม่มีแอร์ มีแต่พัดลม เห็นฝรั่งหลายคนมาเที่ยวที่บ้านกับแฟนเนี่ยเขาไปนอนโรงแรมกัน ก็ไม่เห็นว่าแกจะบ่นแล้วก็อยากจะไปนอนโรงแรมนะ แล้วเราก็มาในช่วงอากาศหนาวที่ไทยด้วยแหละ มันก็เลยไม่ค่อยร้อนมาก วันนี้สนุกสนานมาก แล้วก็ได้รับพรดีๆจากญาติพี่น้องเยอะเลย พรอันใดที่ว่าประเสริฐ มันก็คงไม่ประเสริฐเท่าจากญาติพี่น้องจากพ่อแม่ของเราค่ะ เก็บของล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บกระเป๋าต่อ มีตั้งสองกระเป๋าแน่ พี่ทอมก็ไม่ช่วยเก็บเลย เฮ้ย เอา ฟ้าวๆ พรุ่งนี้ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพแล้ว